สวีทไม่พักหวานไม่แผ่วเสิร์ฟมารัวๆคู่นี้ แชมป์แซมมี่ เสิร์ฟความหวานแบบรัวๆทริปแรกของปีแชมป์ควงแซมมี่เดินป่าที่ภูสอยดาว ต้องบอกว่าตั้งแต่นักแสดงหนุ่มแชมป์ชนาธิปประกาศเดินหน้าตามจีบนางเอกสาวคนสวยแซมมี่เคาวเวลล์ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าโลกนี้เป็นสีชมพูไปแล้วล่ะค่ะ เพราะทั้งคู่หวานหนักมาก ซึ่งทางด้านแซมมี่ก็บอกสถานะชัดเจนว่า สามารถเรียกแฟนได้ไม่ติด เพราะคุยกันแล้วรู้สึกโอเค จากนั้นทั้งคู่ก็ควงกันออกทริปต่างๆตามสถานที่ต่างๆ มีพาสองครอบครัวไปจอยกันด้วยน่ารักสุดๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ และอย่างทริปล่าสุดก็ควงคู่เดินป่าที่ภูสอยดาว โดยอินสตาแกรมของหนุ่มแชมป์ชนาธิปออกมาเคลื่อนไหวเปิดภาพขึ้นภูสอยดาว กับทริปแรกปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า ทริปแรกของปี ภูสอยดาวเริ่ม พร้อมกับแท็กหาแซมมี่คาวเวล และบอกทำช่องกดหนึ่ง อย่าทำเลยกดสอง เรียกว่ามีการซาวเสียงจาก เอฟ ซี แฟนคลับ กับการทำช่องทริปเที่ยวของทั้งคู่อีกด้วยขณะเดียวกัน เอฟ ซี แฟนคลับคอมเมนต์กันรัวๆ กดหนึ่งกันแบบเยอะมากๆ อยากให้ทั้งคู่ทำช่องด้วยกัน กับทริปเที่ยวด้วยกันและโมเมนต์คู่ทุกโมเมนต์ งานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันละค่ะ ว่าทั้งคู่จะทำช่องออกมาให้แฟนๆ ได้รับชมหรือไม่อย่างไร ส่งต่อความหวานความน่ารัก แชมป์ชนาธิป แซมมี่คาวเวล มาฝากทุกคนกันค่ะ